สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะอากาศดีมาก สดชื่นมากค่ะ ก็จะเย็นๆสบาย เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แถวบ้านเราก็จะอากาศเย็นสบายค่ะ ไม่ถึงกับหนาวค่ะ แล้วเรามาเจอบอนสีที่สีเขียวๆสดชื่นสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะเนี่ย นี่ โห ฮกหลง สวยมาก ดูนะคะกำลังแทงหลอด กำลังแทงหลอดมาใหม่นะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูความแตกต่างของสาวน้อยปะแป้งนะคะ ทางทั้งที่บอกว่าเป็นสาวน้อยปะแป้งเหมือนกัน แต่ทำไมสีเขาไม่เหมือนกัน เราก็รอเข้ามาเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่เหมือนกันค่ะ ดูต้นแรกนะคะ อันนี้คือต้นแม่ ต้นแม่ต้นแรกเลยที่ได้มา อันนี้คือสาวน้อยปะแป้ง แล้วใบเขาจะเป็นเหลืองทองนะคะ ดูนี่ค่ะ สวยมาก เหลืองทองอร่ามเลยค่ะ ดูนะคะ เวลาเขาแตกหลอดขึ้นมาใหม่เขาก็จะเป็นออกเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีตอง ดูใบอ่อนเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ คงจะต้องตั้งชื่อใหม่ละมั้งว่าสาวน้อยปะแป้ง <laughs> ทอง นี่ค่ะ เหลืองทองสวยมาก ดูนะคะ สมบูรณ์ดูหลอดเขาขึ้นมานะคะ เป็นเหลืองทองเลยนะคะ ใครสนใจทักนะคะ ต้นนี้ ทีนี้พอมาเป็นกระถางนี้เราก็ขยายพันธุ์มา ก็ยังเป็นเหลืองทองอยู่นะคะ นี่ค่ะ ได้ต้นใหม่มา บอกเลยว่าสวย เราถึงบอกว่าชอบมากเลย ต้นนี้ชอบมากเลย คือเขาน่ารักอะ่ะ เนี่ย ดูเหลืองทองอร่ามเลยนะคะ เนี่ย แทบทุกใบ ดูนะคะ นี่พอรวมกัน สวย เป็นอะไรที่ดูแล้วมันสบายตา ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆ แล้ว แล้ว โอ้โห แทงยอดแต่ไอ้ คือขึ้นมาเยอะอะ สูตรปุ๋ยเรานี่สุดยอดจริงๆ แตกยอดใหม่ต้นใหม่ขึ้นมา เห็นไหม มีลูกออกลูกออกหลานมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ อาจจะมีแบ่งปัน แต่ให้ได้ไม่เยอะนะคะ เสียดาย <laughs> สวย เดี๋ยวเราจะทำแบบ แต่บอกเลยว่าสวยจริงๆ มันเหลืองทองอร่ามอะค่ะ และมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเหมือนกัน แต่มันได้มาคนละครั้งกัน อันนี้เขาก็บอกว่าสาวน้อยปะแป้ง แต่สีเขาเข้มมาก เราก็รอใบใหม่เขาว่ามันอาจจะเหมือนกันนะ มันขึ้นมาใหม่ ไม่เหมือนค่ะ ดูนะคะ เขียวเข้มเลยอันเนี้ย เราพยายามดูให้เป็นพริกกับเกลือเขาก็ไม่เป็น <laughs> เขาก็ยังเป็นสาวน้อยปะแป้งอยู่ นี่ค่ะ คือขึ้นมาใหม่ของของต้นนี้นะคะ ขึ้นมาใหม่ดูนะคะ หลอดใหม่ หลอดใหม่เขาก็ยังเป็นคงความเขียว อันนี้คือมันสะท้อนนะ ถ้าถ้าตัวจริง คือเขาเขียวมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเขียวเข้มมาอย่างเงี้ยทุกใบทุกใบเลย แล้วเวลาเทียบดูนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างสองใบเนี้ย แล้วลายเขาก็ ดูนะคะ กระดูกลายเขาก็ไม่เหมือนกัน แต่ทำไมเป็นสาวน้อยปะแป้ง ไอ้ตัวเนี้ยเขียว กระดูกลาย กระดูกเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มันจะเขียวกลมกลืนกันไปหมด ดูหลังใบนะคะ นี่นี่นี่ดูหลังใบเขาก็จะเป็นสีขาวก้านเขาก็จะสีขาวนะคะ เขียวออกอ่อน เขียวออกขาวๆอ่ะ แล้วส่วนตัวนี้นะคะ ดูหลังใบเขาก็จะขาวเลย เห็นไหมคะ ก้านใบก็ขาวเหมือนกัน คงจะเป็นสาวน้อยปะแป้งราชินีสีทองละมั้ง <laughs> แต่บอกเลยว่าสวยจริงๆ แล้วก็สีเขียวเข้มก็สวยนะคะ คือสวยคนละแบบ สวยทั้งสองต้นนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์นะคะ ถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะ สาวน้อยปะแป้ง ชอบสีเข้มเลือกสีเข้ม ชอบสีทองเลือกสีทองนะคะ ทักได้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ตั้งราคานะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ นี่ค่ะ เรากำลังจะให้ดูความแตกต่าง ระหว่างบอนสีสายพันธุ์เดียวกัน แต่ทำไม เขาออกมาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราเวลาเราซื้ออะไรมา บอกว่าของเธอคือ อันนี้อย่างเช่น ของเธอเนี่ยไม่ใช่นะ สาวน้อยปะแป้งมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ เราจะยึดติดแบบนั้นไม่ได้ค่ะ ความเชื่อ คืออาจจะใช่ว่าโครงสร้างเข้ามาอย่างนี้ในลักษณะว่าต้นแม่แบบเข้ามาอย่างนี้ แต่พอเรามามาเลี้ยงจริงๆ ใบไม้มันอาจจะเปลี่ยนสีได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง แบบ คือต้อง เลี้ยงแล้วให้สบายใจอะค่ะ เขามายังไงบอกสาวน้อยปะแป้งมา อ้าวโอเค ได้เหลืองทองมาก็สบายใจสวยอีกแบบ ได้เขียวเข้มมา ก็สวยอีกแบบ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้อะไรมาแล้วมีคนมาทักว่ามันไม่ใช่หรือว่าอะไร แต่เราคิดว่าใช่ค่ะ ฉันคิดว่าใช่ แต่คือความแตกต่าง ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยที่ฉันแล้วกันค่ะ ที่นี่จันสวย สวยเสมอค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่านี่ค่ะความสวยที่แตกต่างทั้งๆที่สายพันธุ์เดียวกัน ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีสวยๆก็เอามา นำเสนอเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมที่นี่จันสวยนะคะ มีอะไรสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเสมอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ